มาฟาร์มเวล จะมาฟาร์มเลเวลให้ถึงเวล700นะครับท่านผู้ชม ผมไม่อยากพูดอีสาน มันยิงไกลจังเลยวะ ไอ้ ผมใช้ผลควันมานานแล้ว นี่ไม่ใช่ ผมเพิ่งใช้ของในกระเป๋าผมก็มีแค่ ของในกระเป๋ามีแค่นี้ มีผลเลิฟแล้วก็ยางยืดแล้วก็ผลสปริง แล้วก็ผลสปริงแล้วก็ล็อกเก็ตแล้วก็ผลน้ำแล้วก็ผลบอม โอ้ตายแล้ว ค่าพลังที่ผมอัพก็ดูนะครับ พลังการโจมตี700และป้องกัน631ค่าพลังผล449ไม่เอา อย่า อย่าอัน อย่าอันอย่าอัน ใช่คลิปแล้ว ถ้าเกิดได้ยินเสียงอะไรก็เสียงเพื่อนผมเองครับ ต่อไปตอนหมด ก็อดเอเนียมใกล้ตายแล้วนะครับ จัดไปเลย โอ้ตายเลย ไม่เป็นไรไปไหนก็ได้ ผมคิดว่าผมจะไม่ตีบอสก็อดเอเนียมแล้ว